ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ที่มีถามว่า ใช้มานานแล้วอ่ะมันยังใช้ดีเหมือน เข็นไปไหน เช็ดรถเหรอวันนี้ มารวยมาช่วยกันเช็ดรถมาเร็ว
Nope.
ต้องหมั่นเช็คหมั่นดูเฮียบอกเพราะไม่งั้นมันเนี่ยมันก็จะเป็นคราบขี้เกลือน่ะพอเราใช้ไปนานๆเนี่ย ต้องคอยเปิดฝาหมั่นเช็คไม่งั้นมันจะเป็นคราบขี้เกลืออย่างเงี้ยเนี่ย
สายมันก็แน่นนะไม่ใช่ไม่แน่นมันก็ขัด
ครั้งที่แล้ว
สงสัยคงจะมีอย่างเดียวมันต้องเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
ตอนแรกเฮียบอกว่ามันเป็นเพราะว่าแบบว่าอาจจะแบบขันสายไม่แน่นขันน็อตไม่แน่นก็เป็นมันก็เลยทำให้ น้ำกลั่น มันกระชอกขึ้นมาก็เลยทำให้เกิดขี้เกลือเป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายขันแน่นแล้วมันก็ยังเป็น ก็ไม่รู้เป็นที่ตัว แบตเตอรี่เองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ทางที่ดีก็แบบเฮียว่าต้องหมั่นเช็คหมั่นดูตลอดเวลา และไอ้ตัวเนี้ยยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ตามเนี่ยแล้วมานอนเลอะเทอะ <laughs> ซกมกมากรถ เดี๋ยวนี้จะเช็ดรถ
จะได้เวลาคงต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่แหละ
แล้วนี่อะไรอ่ะเฮีย
ว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่
อันเนี้ย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะครั้งที่แล้วไม่เห็นมีเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อไอ้มาตรวัดความเร็ว
อ๋อนี่อุปกรณ์เสริมเพิ่ม วัดความเร็วเฮียติดตอนไหนก็ไม่รู้เรื่องเลย เลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู
นี่
เห็นไหมนี่ เวลาขับ ออกไป ก็ดูเนาะว่าใช้สปีดเร็วเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้คือที่เปลี่ยน เช็คแบตใหม่ ก็ยังใช้งานดีได้ ก็ยังใช้งานได้ดีนะคะใช้งานได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เคยเห็นมีหลายคนถามอ่ะ ยังใช้งานได้ดีได้ปกติไหมก็ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ปกตินะคะ
ก็คุ้มไม่ต้องไป ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะ
เฮียบอกว่าคุ้ม
ต้องไปเติมน้ำมันชาร์จ
ดีกว่าใช้รถยนต์ ดีกว่าใช้มอไซค์เพราะว่าใช้มอไซค์มันก็ต้องแบบไหนจะค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ย รถยนต์ก็เหมือนกันกว่าจะถอยเข้าถอยออกค่าน้ำมันอีก ไปแค่ประกอบแค่นี้ ไปแบบนี้มันจะสบายกว่านะคะก็ยังใช้ได้ดีปกติก็นี่จะปีได้แล้วมั้งเกือบปีแล้วแหละก็ยังใช้ได้ดีปกตินะคะ ก็มีเวลาอย่างเงี้ยช่วงวันหยุดปีใหม่เงี้ยเฮียเขามีเวลาว่างเยอะก็เนี่ย ก็จะมาเช็ดรถกันมาเช็คดูแบตเตอรี่เช็คดูน้ำกลั่นเช็คดูอะไรกัน วันนี้ ก็รถคันนี้ที่ ซื้อมานะคะซื้อมาจาก Shopee ก็ รวมแล้วก็ประมาณ 8,000 เนาะรวมค่าส่งค่าอะไร ก็เกือบปีแล้วนะนี่ก็ยังใช้ดีนะคะใช้ดีปกตินะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆจุกจิกก็ที่ เป็นคราบขี้เกลือตรงแบตเตอรี่ตรงขั้วแบตเตอรี่ ก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนอกจากขี้เกียจขี้เกลือเฮียบอกว่าก็จะเป็นเรื่องเบาะนี่แหละขันเท่าไหร่มันก็ไม่แน่น แล้วยิ่งเฮียกับ พี่เนี่ยตัวแบบหนักมาก
อ้วนมากว่ะ
ยิ่งเราสองคนตัวหนักเนี่ยพอนั่งแล้วมันหงายเงือบไปข้างหลัง
เออทำไมหนูรู้วะตายห่าเลย
หงายเงิบไปข้างหลังอ่ะ ขับอยู่หงายตรง ถ้าคนเห็นแล้วคงจะมองมันนั่งทำอะไรวะ ขยับไปข้างหน้าแม่งทำอะไรวะน่าเกลียด ทำทายดูเวลามองมันหงายเงือบก็จะเอาหน้าดันไปอย่างเงี้ย ใครเห็นแล้วมองทุเรศว่าแม่งทำอะไรวะ อุปกรณ์เสริมที่เราใส่มาก็จะมีนี่ กระจกมองข้าง ตัววัดสปีดความเร็วของจักรยานแล้วก็ หน้าปัดที่เฮียเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอล
Okay.
นะคะนั่นก็คืออุปกรณ์เสริมมีแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอ้อแล้วก็มีอีกอย่างที่เปลี่ยนนี่ บันไดเปลี่ยนให้มันดูงามๆสวยงามไปงั้นแหละ เช็ดแล้วก็ดูใหม่ปิ้งปัง ว้าว เหมือนเดิม อะไรนะ
มันยังกระดกหน้ากระดกหลังอยู่ว่ะ
ทำไมให้เราไปขี่อ่ะ ทดสอบว่ามันกระดกไหมเหรอ เนี่ยเห็นไหมคะก็ยังใช้ดีปกติ มาแล้ว <laughs> เป็นไงอะ ปกติไหม ก็ยังปกติดีอยู่
เงียบดีเนี่ย
ก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ซื้อมาเกือบปีแล้วเนาะ พอเช็ดแล้วก็ยังใหม่เอี่ยมอลองกองอยู่แล้วเป็นไงอะเบาะเบอะ
ไม่ได้ละนั่งแล้วทีนี้ไม่ผิว
ไม่เด้งหน้าเด้งหลังแล้วเหรอ
โลก
<laughs> มีการทดสอบเบาะ <laughs> ตลกว่ะ คุณเธอตลกมาก ไม่ออกไปทดสอบอีกเหรอ เหมือนเด็กน้อย
คุยกันไม่พอเก็บแล้ว
เก็บแล้ว อะไรแค่เนี้ย
เหนื่อยแล้ว
แก่แล้วใครเงี้ย แค่เช็ครถเช็ดรถแค่นี้ก็เหนื่อย